แล้วไปติดต่อแล้ววัน ไม่ตรงกับที่ผบ.ทบ.กำหนด ครับ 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 ครับ
แต่ที่เขาใหญ่เราสะดวกสบายเดี๋ยวขยายเยอะ
ครับ ครับ
ซื้อเพิ่มเยอะ
ครับ
วางมือธนปัตย์จากผู้บา คุณภาพตัวแทนส่งผู้บาถวาย ธรรมไทย อย่าลืม เมื่อวานไป
และในลำดับนี้ ขอเรียนเชิญคณะผู้แทนสภาสตรีแห่งชาติ10ท่านถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาขอเรียนเชิญครับ เรียนเชิญนั่งรอหน้าพระสงฆ์นะครับ พร้อมแล้วเรียนเชิญยกไทยธรรมถวายพร้อมกันครับ เรียนเชิญกลับนั่งที่เดิมครับ
สาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวัจจันเตภวัตวันตรายโย สุเข เต กาย วายโยโคภวะอภิว ทานาเส โร ธรรมาวานัง มังวิชานาตังเย อนุตตเร อาเค ธรรม ปัสสันทานังราโคปัสสะเร อาคัสเมงาปะมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต
พระพุทธชินวงศ์เจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถรสมาคม ด้วยความขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่ง ที่พระคุณเจ้าได้เมตตา มาเป็นประธานประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธมหาธรรมราชาเชียงแสน พระเจ้าหมายเมืองเชียงรายณวัดมิ่งเมืองในวันนี้ครับอดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศอินเดียพระท่านธวัชชัยทวีศรี รับมอบของที่ระลึกจากท่านพระครูโสพลศิลปาคม เจ้าคณะตำบลเวียงเขตหนึ่งขอเพื่อนำเข้าสู่พิธีเททองหล่อพระพุทธมหาธรรมราชาเชียงแสน พระเจ้าหมายเมืองเชียงรายในวันนี้ครับ ขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมในพิธีในวันนี้ทุกท่านครับ กราบอาราธนาพระมหาเถระทุกรูปที่รับอาราธนามาเจริญชัยมงคลคาถาฉันภัตตาหารเช้าร่วมกับเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ที่โรงแรมดุสิตไอแลนด์เชียงรายนะครับ ท่านที่จะส่งเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์นะครับขอเรียนเชิญที่ประตูใหญ่ของวัดมิ่งเมือง รถตู้ของโรงแรมดุสิตนะครับ เรียนเชิญนะครับท่านที่จะ รอส่งเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์นะครับขอเชิญที่ประตูใหญ่ด้านหน้านะครับประตูทางเข้าวัด แจกให้กับท่านผู้มีเกียรตินะครับเพื่อเป็นของที่ระลึกในโอกาสที่จัดพิธีเททองหล่อที่ประตูใหญ่ด้านหน้านะครับ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนกลางและเจ้าวาดวัดพิชยญาติการามกรุงเทพมหานคร ด้วยความขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งอีกครั้งหนึ่งในโอกาสที่พระคุณท่านได้เมตตาอนุเคราะห์ เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเททองหล่อพระพุทธมหาธรรมราชาเชียงแสน หรือพระเจ้าหมายเมืองเชียงรายซึ่งจะประดิษฐานณวัดมิ่งเมืองอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายหน้า มาในพิธีเททองหล่อท่านผู้มีเกียรติจากทุกหน่วยงาน ท่านพลโทนรินทร์ลัคนาพลโทชัยยัน ห้วยสูงเนินคณะนายทหารและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมในพิธีเททองหล่อพระพุทธมหาธรรมราชานี้ได้เสร็จสิ้น สมบูรณ์ลงแล้วนะครับ
ตามไปโรงแรมเหรอ
เดี๋ยวตามไป
ขออนุญาต ทางศาสนาสืบชะตาหลวง เพื่อเป็นสิริมงคลในวันที่2วันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 โอกาสนี้ ขอเรียนเชิญ คุณแม่จันแดงตันตนรัตน์ ได้เป็นประธานจุดพระประทีป เบื้องหน้าพระพุทธ มหาธรรมราชาเชียงแสนพระเจ้าหมายเมืองเชียงรายณบัดนี้ เป็นเจ้าภาพ ในการถวายสังฆทาน100 ชุด เป็นเงิน 175,000 บาท ขออนุโมทนากราบขอบพระคุณโอกาสนี้ สถานที่อยู่ทางลุ่มยกมือพนมขึ้นเนอที่ขึ้นมาบันไดนะครับอยู่ทางลุ่มฮับศีล
สการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยา
สัมพุทโธ อนุตตโรสังฆมังคลมากัมมาสวกาเสสิธัมมัญญกัง สัจวะเจนะโหตุเตจยมังคลาวัตโนโสปิโต อนุมาตัสสิจานุปวัลลสารติปาตุโมตโนสัตเกสิโสจาวลสังวันโลมุตโตจัปปตตาวิสัพพุ วันนา โอทิตาเอเตทัสสะภลาพุทธาวุตลาวุติสัพพตาอัตเวสติเมพุเตอาคันติเมตตาภเลนะจาเทวิโนอนุลักขันตุวันโลกเยนะสุเขนะจาอัตเวสติเมพุเตโยนันโนสัมมัจจสวากาตัสเสวัตเตนิทานาโมมหาสังกัตตปิวิสุตตะ สังฆโหอนาคุลาจะกัมมันตามมาโนจะตัง สุเวตัมมังคลามุตตมัง วัตโตจันตันตุติตังกตันตุสาคาเลนะมัคคะมะปะลาจิตาสัมปันนังติกาจันติโนวิมานาคาติ วาตันโนเอวังโห วิจโยโหยิจยาโสจยมังคะเลอปังเอเกสะปะพุทธานังอัคคปะโตวะโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตังสุกันโนสุโมโตจัตุยิมังวะตะเกนะบะตะเกนะมโนกัมมังวนิติเตปะตะกินาปะตะกินา
รูป เดี๋ยวได้กราบนิมนต์มาฉันภัตตาหารเพลวันนี้ และก็ 250 รูป รวมทั้งที่มาเจริญพุทธมนต์ด้านบนนี้ถึง9รูปนะครับ เป็น259
ครับ ครับครับ ครับเจ้าหน้าที่ดูแลให้ด้วยนะครับเพราะของหล่นนะครับวันนี้เราตัดเข็มขัดจาก250ให้ซองให้ ดูซองให้ด้วยข้างเขาไปถามใน ข้างใน ไหมครับ ตรงรูปตรงไหน เดี๋ยวให้น้องเจ้าหน้าที่ดูแลให้ด้วย และจะได้ยินเสียงพระสงฆ์สามเณรให้พร
ญาติโยม พลอากาศเอกอภิสิทธิ์
จะได้เล่าไปก็จะได้เล่าควรว่าไปตามคำวอนก็ที่เปิ้นเขียนไว้
วันที่3วันแรกนะครับ วันแรกก็พิธี แห่พระเข้าเมืองนะครับวันที่2ตะวานี่ก็เททองหล่อยอดเศียร ของ พระพุทธรูปพระมหาธรรมราชาเชียงแสน หรือพระเจ้าหมายเมืองนะครับ ซึ่งมี พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์วัด กรรมการมหาเถรสมาคมเปิดได้เมตตามานะครับ ท่านจะขึ้นมาบนก็ได้ครับ เพียงแต่ว่าท่านทำทีละน้อยละน้อย แต่ทำบ่อยๆ ให้เป็นประดิษฐานจำลองให้ท่านสาธุชนที่ได้เคารพนับถือจะประกอบพิธีแล้วนะครับ ขอกราบ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ในพิธีสืบชะตาหลวงนะจะได้จุด
ก้มลงหน่อย
ปัดที่ บูชาพระไตรเป็นลำดับไปครับ
แบบโบราณ อธิษฐานเอานะอธิษฐานเอาอธิษฐานเอานะคนเอา
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ริตวนาเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตาจิตาปริตังพนันตุ สักเก กาเมจารูเปกิริสิการตาเตจันตาริเกวิมาเนติเประเตจักเม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม
มาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวานิ
ปานังสารนังกาจามิสังฆังชีวิตังยาวานิปานังสารนังกาจามิปานังสารนังกาจามิทุติยัมปิสังฆังชีวิตสิธัมมจักขังภาวะไตมังคลังพุทโธมังคัมมาสัพพะพยาปะมนจาเรสังโฆ สัพพะโลกาปะมนจาเรอาทิเอมัสสามิกังปิหะกังปะปะสังอัตตาอัตตังตังเก
ตาลุงกันเตตวติ
สังกาลังนะโมนังกาโลโลกาหิโต
กาโลจุติ
สาสะโปสุมาโนสุมาโนโกตตาสี
นิโกธรรมดาสี
ตโมโนโตเสตโตอาสโมโลเกติโสจวัตตังวาโนปุโมสิกิ
โตสัทธาเว
สัพโพโสกตายโกกะโกสันโทสัทธาวะโหโกนัสสะตัสสะวัตุตยสะเปนะโมการะปะชะเตเชนะ
เมโห
มิเตสปะกะวะปัญจวัคคีเยภิกขุอันเตอนุปะคัมมะมะเสมาปฏิปทาตถาคานิยานาการณิอุปสมยะอภิญญายะ ปานายะสังวัตตมนุสาเวสุงตาวาติงสานังเทวนังสาตังสุตยามาเทวสา ปิโตอุปัฏฐานาพุทธทานัสสะสังฆโหอนากุลจักกัมมันตะเอตัมมังคา
ตังโนสมังอติตถาคเตนะ
อิตัมปิพุทเทระตานังปฏิตังอิเตนะสัจเจนะสุวัติโอนตุกายังวิรังกังอมตังปณิตังยะตัสสะกะสะกยะมุนิสมาหิโต วิปัสสิสนามาตุจักขุมันตัสสะสิริมันตุเตอากาลมาลาเนนะจา
สัมมาปรณมุต
ตาเปโตกาลมาลิตังตัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขี สมาทายะธัมมังสุปวัตติอติอุณาสวิจโยธัมโมโลเกอนุมุตโตปิตุกามาลาลิตังปริสัตเสวะอนุภาเวนะ
ก็ได้ เรียนเชิญ